ที่มาของคำว่าสระมโนรา อ่าก็ เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่ามาว่าเป็นยังค่อยชื่อว่าสระมโนราสมัยนั้น อ่าเส้นทางนครวัด นครธมสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตั้งแต่ท้าวปากิจนางอรพิม ตั้งแต่สมัยนั้น นางมโนราตั้งแต่กี้นางมโนราเสมือนกับว่านาง มโนรานี่คือเป็นคนครึ่งคนครึ่งหยังครึ่งสัตว์แต่ว่าขันว่าคนกับมีปีก สามารถ มโนราสิพยายามยานะ เพราะว่า หนีจากปูญาก็เลยมาเขาบอกว่ามาอาบน้ำอยู่ที่สระมโนราสมัยนั้นมีคนพบเห็นนางมโนรานี่ลงอาบน้ำแล้วก็ข้ามไปเมืองพิมายข้ามไป ที่จะไปกลับบ้านเกิด ก็เลยเป็นที่มาของว่าสระมโนราเพราะว่าเพิ่นบอกเราต่อกันมาเพราะว่าสมัยตะกี้มีพวกป่าดงพงไพ่หลายมีพวกนายพราน อ่าเพิ่นไป พบเห็นเพิ่นก็เลยสู่ว่าสาวนี่มันมีชื่อว่าสระมโนราอาบน้ำมันก็เรียกว่าอาบน้ำตกไปเนาะก็เรียกว่าชื่อว่าสระมโนรา ที่เป็นแหล่งขุดซุมื้อนี้ เพิ่นขุดเป็น อ่างน้ำขนาดเล็กไว้ให้คนใช้บริโภคแม้แต่อำเภอก็ได้ใส่สูบน้ำจากนี่ไปห้วยหินลาดส่งไปอำเภอ ก็คือ ห้วยหินลาดแต่ของเฮาชื่อว่าสระมโนราคือที่มาของชื่อมโนรา